อีกท่านหนึ่งที่ผมอยากจะชวนคุณที่รักลองมาฟังความคิดเห็นของท่านครับระยะหลังท่านเองก็ออกมาให้ความเห็นเยอะไม่ต่างจากอีกหลายๆคนนักวิชาการหลายๆคนครับ นั่นหมายถึงอดีตกกต.สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ อาจารย์สมชัยบอกว่า แปลความหมายทักษิณแลนดิ้ง 10 สิงหาเพื่อไทยเดินหน้าตั้งรัฐบาล จับมือฝ่ายที่เคยขับไล่มาร่วมคณะรัฐมนตรี ใต้แนวคิดปรองดองลืมอดีตไทยต้องก้าวไปข้างหน้าก้าวไกลกลับไปทำงานตามถนัด นะครับเมื่อวานนี้ครับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีต กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงกรณี อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ประกาศจะเดินทางกลับไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ว่า นายทักษิณแลนดิ้ง 10 สิงหาคมมีความหมายทางการเมืองอย่างไร 1. การเลือกนายกรัฐมนตรี จะกระทำทานต่อในช่วงต้นเดือนสิงหาคมทันที ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะมีคำวินิจฉัยว่าข้อบังคับขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะสิทธิ์มาอยู่ที่เพื่อไทยแล้ว 2. พรรคเพื่อไทยต้องแสวงหาเสียงสนับสนุนแบบลงมติครั้งเดียวผ่าน ไม่มีเวลาให้ทดลองครั้งที่ 2 3. การจับมือกับฝ่ายที่เป็นอิสระและขับไล่นายทักษิณโดยดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐมนตรีต้องเกิดขึ้นภายใต้แนวคิดปรองดองลืมอดีตไทยต้องก้าวไปข้างหน้า 4. ก้าวไกลจะได้ทำงานที่ตนถนัดและมีความเชี่ยวชาญมาแล้วใน 4 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมือนว่าชัดเจนความคิดเห็นนี้นะครับแต่ก็ยังเป็นความคิดเห็นเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าความจริงยังไม่ปรากฏเพราะยังไม่มีการแถลงข่าวใดๆหรือมีความคิดเห็นใดๆจากผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการจริงๆจังๆนะครับ